ร้องไห้ก็แล้ว ตำหูก็แล้ว เธอยังไปต่อ <coughs> ฝนตกได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อย่างแฮงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้ก็เอี้ยนแล้ว ภาษาอีสานวันละคำวันนี้เสนอคำว่าเอี้ยน ฝนเอี้ยน หมายถึง ฝนหยุดตกแล้ว แต่จะตกอีก เพราะว่ามันเป็นฝนรินเนาะ ฝนเอี้ยนแล้ว เจ้าน่ะกับเพลงเพลงมาอีก ตกเบิดอาทิตย์พี่น้อง ฝนน่ะ เริ่มจากมื้อนี้ แต่ว่าเทิงเขา แนมไปเป็นหิมะ อยู่ทางลุ่มเป็นฝน หิมะสวิตเซอร์แลนด์ตกแต่เทิงเขาพี่น้องปีนี้ ทางพื้นราบบ่มี ก็เลยบ่เห็นหิมะขาวโพลน ไผไปออกจากบ้านก็ต้อง มีหลังคามือถือเด้ ซุมื้อนี้คำว่ามือถือเขาก็ใช้แต่โทรศัพท์เนาะ โอ้ เอามือถือไปนำ โอ้ ลืมเอามือถือ ว่าเด้ ก็โทรศัพท์มือถือนี่ล่ะ โทรศัพท์เคลื่อนที่นี่ล่ะ ส่วนสาวตุ้มก็สิ มีหลังคามือถือ ก็คือคันห่มนี่ล่ะพี่น้อง คันห่มบ้านสาวตุ้มก็เอิ้นว่าคันจ่อง คันยูก็เอิ้น เป็นบางคนเนาะ เอาคันยูมาให้แหน่ เอาคันห่มมาให้แหน่ เอาคันจ่องมาให้แหน่ คันจ่องเด้ บ่มันจ่องเด้ ทางภาคเหนือเขาเอิ้น นวลนางน้องกลางจ้อง พี่นี่แอบมองนานสองนาน เสื้อทรงรัดเอวสั้น ยืนเฝ้าหน้าร้านดูเข้าที พูดจาอ่อนหูดูดีดี เว้ย ว่าบ่หนาวก็หนาวอยู่เด้อพี่น้อง สี่องศาว่าซั่น อ่า เอามาเสด็จเจ้า เอารถเมล์ทางนี้ฮอดแต่สิมา สิบ่สวยติละมื้อเนี่ย คือสาวตุ้มออกมาก่อนติ ก็บ่นะ โอ้ก็แม่นอยู่ สาวตุ้มออกมาก่อนเวลา เพราะฉะนั้นเฮายังมีเวลา อยู่ด้วยกันอีกประมาณหนึ่งเนาะ คุณอ่ำก็มาแล้วเนาะ สาวตุ้มสวัสดีค่ะ วสันจากอ่ำกิติคุณ สวัสดีคุณอ่ำค่ะ มาแล้วจ้าบ้านหน้าฟ้าใสเพิ่นว่า มาแล้วก็สวัสดีจ้าบ้านหน้าฟ้าใส สาวตุ้มกับมาถ่ารถเมล์คือเก่า บ่ฮู้จื่อบ่ได้ซ้ำว่าเจ้าของออกมาก่อนเวลาเนาะ ว่าฝนตกก็กั้งคันยูมาเนาะ ก็ร้องเพลงมานำพร้อมเนาะ มายืนอยู่นี่แล้วผัดบ่มีฝนแหม ก็เลยใส่คำว่าฝนเอียน เอียนคราวเดียวหยุดคราวเดียวก็สิตกอีกอยู่เบิ่งทรงเพราะว่าขี้ฟ้ามัน หนังอึ้งตึงอยู่ทางเทิงพู้น คันฝนตกแบบนี้ก็สิหนาวเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะบ้านเฮาร้อนๆฝนตกก็ยังเย็น อยู่นี่อะหนาวหนาวฝนตกบ่หนาวก็ลองเบิ่งซะละเจ้า แต่ว่าฟังผล การเลือกตั้งแล้วนี่ก็ เอ้ยมีร้อนมีหนาวแล้วเนาะ เลยซื้อ คะแนนบ่ซื้อคะแนนก็พู้นละมื้อนี้ก็อาจสิผ่าน มื้อรืนกกตก็สิซอกพ้อคนก็สิแจ้งไปก็สิ อันนั้นอันนี้ตั่วแต่เก่า ขุดหาซอกนำเด้ นะคะ คุณอับก็สวัสดีคุณบ้านหน้าฟ้าใสนะคะ คุณอ่ำก็ให้ดอกกุหลาบสีแดงสามดอกนะคะเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณกำลังใจ จากคุณอ่ำเด้อ สาวตุ้มก็ได้แค่ ไปทักทายส่งกำลังใจเลยเนาะสิให้ไปฟัง คุณอ่ำ เว้าอีหยังแหน่กับหมู่กับพวกในการไลฟ์สดสาวตุ้มก็บ่ได้ฟังเนาะเพราะว่ามันมี หลายช่องหลายหม่องหลายบ่อนสิไปเฮ็ดแนวกินเครื่องดูดอากาศเสียงดังแหน่ก็ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่ก็เอาตัวเนาะส่ำนั้นเนาะ จอดไว้ ลางคลิปก็สุดสายเพราะว่ามันลืมคาว ลางคลิปก็คันนั่งฟังนั่งเบิ่งแท้ๆก็ เลยครึ่งอยู่ดอกคันมันยาว ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้คุณอ่ำไลฟ์สิให้ฟังเบิดทั้งชั่วโมงหนึ่งก็คือว่าเปิดถิ้มไว้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ไปแต่ว่าคันใส่ใจฟังนั่งอยู่โต๊ะนี่ก็สิประมาณ เลยครึ่งไป พู้นละประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโฆษณาเข้ามาสี่ซ่าห้าเทื่อก็สมมาพาควรก็เอาละเนาะก็ อำลาพาจากจากการไลฟ์สดเนาะ แล้วบางคนก็มีแต่ไลฟ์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 บ่เฮ็ดคลิปนี่ก็ลำบากแก่ผู้สิไปนำเบิ่งให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดคลิปเนาะ ไปเบิ่งแต่คลิปเก่าก็คนเก่าหน้าเก่าเข้าไปก็สิว่าเบิ่งผิดปกติอีกสาวตุ้มก็ พยายามหลีกเลี่ยงเนาะ เพราะว่าคันเอาช่องนี้สมมุติเอาเอาช่องตุ้มแซ่บเข้าไปบ้านคุณอ่ำ ก็สิกดเบิ่งอยู่ก็มีแต่ตุ้มแซ่บเบิ่งลาดฟาดก็ ก็สิว่าเบิ่งให้กันอีกจั่งซี้นะ ซึ่งจริงๆมันก็แม่น ไม่ฝนเซาตกแล้วก็เอาคันยูลงตัวเนาะ บ่ยังมีเม็ดอยู่เดี๋ยวหน้าสิด่าง สองสามเม็ดตกลงมาแล้วมาถืกย้อยใส่หน้าแล้ว เครื่องสำอางเทิงหน้ามันสิย้อยหน้าสิด่างต้องกั้งไว้ซะก่อนนะคะ หนาวกับร้อนมานำกันว่าซั่นบ้านนาฟ้าใสว่า หนาวหนาวร้อนร้อนติ Morning จ้า เจ้าบ้านคนสวยว่าซั่น สวัสดียายไพ่เด้อนะคะ ผู้สาวแมวกายมาบ่ได้เลียจ้อยบ่ ออสติน ข้าแต่ยึกยักหลาย เขามายมาตดบ่ทันจืดเขาก็หนี แมว โอ้ยหำฮ้อนเนาะเจ้ากับแมวนี่ จักไผติดไผจักไผอ่อนไผ อุ้มกันจองกันอยู่พอปานนั้น นะคะสวัสดีจ้าบ้านคนสวยถือใจกับหมองนี่ล่ะ นะกำฮ้อนมานำกันนั่นฝนตกคือบ่กางจ่องกะกางอยู่นี่ดิ บ่กางได้บุเว้ย น่าสิด่างตัวคันบ่กาง ยายไผ่ก็สวัสดีบ้านหน้าฟ้าใสหัวใจสีแดงจึงคืงคุณนำสวัสดีจ้าว่าซั่น ยายไผ่ก็หัวแตหัวแตน อ้อรถเมล์คันนี้มาบ่แม่นรถเมล์คันสิสาวตุ้มสินั่งเด้ คันมันกายหน้าบ้านไปนี่ ก็กางอยู่นี่เด้จ้อง บ่ได้เงี่ยงใส่ของเจ้าก็บ่เห็นแล้วเนาะกล้องจ้องสาวตุ้มน่ะ หลังคามือถือน่ะบักใหญ่กว้างมโหฬารพู้นตั่วมายืนเบียดกันอยู่นี่สามคนก็ ก็บ่เปียกนะเพราะว่า คันอยู่น้อยๆจักเอามาหยังนะ กั้งแต่หัวทางหลังเปียกเบิดก็ไม่ไหวเนาะ นะคะสวัสดียายไพรบ้านนาฟ้าใสเพิ่นว่า อวยไปอวยมาอวยมาอวยไปเด้ คนสวยก็อวยมาดอกทางพี่ตะ อ้อหนาวอยู่เว้ยเฮ้ย นะคะข่อยถามว่าฝนตกก็คือกางจ้อง ข่อยถามว่าฝนตกบ่คือเอา ฝนตกตัวกางจ้องแดดก็กางคือกันแต่ว่ากางห่ม คันเฮาฝนคันแดดออกเฮาก็เอิ้นว่ากางคันห่มคันฝนตกเฮาก็เอิ้นว่ากางคันยูกางคันจ้องแม่นฝนตกสาวตุ้มบ้านนายายไพ ไทยแลนด์ ผู้ใดน้อบัดนี้น้อไทยแลนด์ ท่อบอปอนี่ สาวตุ้มบ้านนายายไพสวัสดีครับว่าซั่นโอ้ย เฮ็ดช่องก็ไปคอมเมนต์ไว้เด้อไทยแลนด์ สาวตุ้มบ่ฮู้จักเจ้าเด้ฮึมันจื่อกันบ่ได้เด้ มาในรูปร่างแปลกๆนี่ก็จื่อบ่ได้เด้สาวตุ้ม <laughs> ไปคอมเมนต์ไว้โลดคันเจ้าเฮ็ดคลิปไม่ต้องห่วง อีกหนึ่งปีตามไปก็บ่สาย สิบปีแก้แค้นก็บ่สายนะ ซื้อบ่ซื้อก็โซกันเบิ่งเอาโอ้มันคือหนาวเข้าไปในกระดูกแท้วะมายืนอยู่นี่มื้ออื่นต้องใส่เสื้อแขนยาวหนากว่านี้แล้วนี่มื้อนี้ใส่เสื้อแบบว่าบ่หนักแรงนะหนักหลายก็ไม่ไหวเนาะพะรุงพะรังหันใจบ่ออกอันลั่นอยู่มันมันอั่วเว้ยมันสมห่อหาเว้ยหูดซิบเข้าไปแล้วบัดนี้เว้ยบ่จักขี้โผบ่จักนมหาขัวคอมึง <laughs> มื้อนี้ล่ะใส่สิบางๆนี่ล่ะหอยซะมาเย็นจ้อยๆปานหอยไข่แท้เนี่ยสิบ่คิงฮ้อนวะนะคะห่มใหญ่ยืนกลางอยู่ในห่มสี่คนก็จั่งใดโอ้ยแม่นตั่วกระท่อมพินแคนสวัสดีสายดันทั่วทุกมุมโลกไทยแลนด์ลาวเลาเป็นสายดันติเอามาดีแท้มาดันสาวตุ้มแต่เก่าแต่ก่อนคันบ่แม่นขาประจำบ่มีไผกายเข้ามาเดะเข้ามามันก็บ่ปากมันหนีเลยแหมสาวตุ้มยังได้ปล่อยอยู่จักแม่นใจจืดใจดำเนาะเข้ามาก็บ่ปากบ่ปากก็ช่างแต่ว่าไทยแลนด์เลาใจดีเลาก็ปากเออหั้นล่ะมันจั่งบ่กึกคันเข้ามาแล้วปากกึกบ่เห็นฮอดหน้าจักแม่นไผมากายไปแล้วลิ้นแลดบัดหนึ่งนี่เอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะขอบคุณไทยแลนด์เด้อจักกลอนแหน่จ้าไทยแลนด์ว่าซั้นไปรู้จักฮอดเขาติว่าเขาเป็นกลอนเป็นลำสู่ฟังแหน่เอาซั้นว่าว่าเบิ่งดูกลอนไทยแลนด์สวัสดีไทยแลนด์ว่าซั้นกระท่อมพินแคนว่าโอ๊ยคันห่มสาวตุ้มนี่มันบ่แม่นธรรมดาเดะสาวส่งออกอะไรก็ต้องใหญ่เพี้ยบักใหญ่เลยว่า <laughs> นะคะสายดันว่าซั้นแต่ดันเก่งแท้ดันจนเซียนซ้ำซองเนาะกระท่อมสวัสดีจ้ากระท่อมยายไพเพิ่นว่ากระท่อมพินแคนกับบ้านนาฟ้าใสสวัสดีครับยายไพก็ว่าลาวผ่านมาซื่อๆดอกฝนตกก็เลยแวะโอ๊ยอุ๊ปากดอกอีห่าแตดแหลในบักทั่วย่างบุกขวๆเข้ามามาตำคันยูกูอันแหลมๆคันยูกูสักแล้วสิมาเอาโทษกับกูบ่ได้แล้วอีปอบเวรตะไลมึงอือให้กูปล่อยซะเถาะ <laughs> เลาเป็นนักแต่งเพลงแต่งกลอนหอยแต่งให้สาวตุ้มจักกลอนแหน่เปียงกลอนประจำตัวเด้ออยากรู้จักโปรไฟล์ก็เข้าไปเบิ่งลักษณะนิดหน่อยว่าเป็นผู้จั่งใดแต่งให้แหน่บ่แม่นเลานี่ติแต่งให้อ้ายซิงอะอ้ายซิงปิ้งหมูอะเมื่อวานนี่เพิ่นแสดงมิวสิกวิดีโอเองเพิ่นน่ะโอ๊ยหล่อบักคักเด้ซิงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเลาเป็นนักแต่งกลอนว่าซั้นโอ้เป็นนักแต่งกาพย์แต่งกลอนติมักคักแท้บรรยากาศคือซัมเมอร์เลยว่าซั้นซัมเมอร์จั่งใดบุเว้ยหนาวออกกะเดียเย็นจ้อยจ้อยปองหอยไข่เย็นเข้าไปในซีนในหอมกีวีมีมะยอมมะแยมหมอยย้อยลงน้ำร่อง <laughs> <laughs> แต่หัวใจของน้อง มันคือดังหุ่ม หุ่มอยู่จั่งซี้ อ้ายนี่อยากย้อนนำ เอาละเด้อพี่น้องมันสิได้เวลา <laughs> โอ้ยห่าขวมึงจะแม่นจองกู คันหัวก็ได้ กูสิเอาพร้าฟันเดะ ฮ้วย โอ้แม่สาวสวีเดนเป็นตาฮักเธอระ ฮ้วยบ่แม่นสาวสวีเดนจะจะจะแต่งให้ไผเดี๋ยวนี้ แต่งให้ยายไพ โอ้แม่สาวสวีเดน สิร้องแนวใดอะ เธอน่ารักสดใสในแดนหนาวหัวใจงามสดใสดุจดวงดาวสุกสกาว วาวใสในราตรีก็สิแม่นยายไพตั่วเนาะ สาวตุ้มบ่แม่นสาวสวีเดนเด้ อ้ายไทยแลนด์ ลำไปเลยสาวตุ้มว่าซั้นแม่อาจสวัสดีค่ะ เอ้อ พาลูกไปยามแม่อาจสามสี่คลิป เพิ่นบ่มายาม คืนสิแม่นบ่รู้จักสิแม่นจื่อบ่ได้ ลำใดบุไว้ตาสิบอดลำไปทั่วทีปบ่มีคนเขียนกลอนลำให้ บอกอ้ายไทยแลนด์เขียนให้แล้วก็บ่เขียนแล้วไปเขียนให้ยายไพพู้น นะคะ คิมจอมมึนพ่อใหญ่ไทยแลนด์สบายดี คิมจอมมึนสวัสดีค่ะ อ๋อไทยแลนด์สวัสดีครับฮ้วยคนรู้จักเลาหลายสาวตุ้ม หัวไปกินโป่งอยู่ไสคือบ่รู้จักพ่อใหญ่ไทยแลนด์บัดเนี่ย มาทำความรู้จักกันเถอะแม่ เอามาผูกพันกันต่อสัญญา บัดนั้นเด้อละว่าแต่เดือนหกมาสิได้ไถได้คาดได้ร่วมสังวาสละเป็นคู่เป็นคีมเห็นว่าดำคิมมิมละคือต่อกลางไร่ สวัสดีไอ้คิมจอมเมินจากบ้านนาฟ้าใสขอบคุณมากๆเด้อค่ะไทยแลนด์น่ะคุณอ้ำกับคุณพินว่าซั่นคิมจอมเมินกับคุณอ้ำสวัสดีค่ะว่าซั่น กระท่อมกับสวัสดีคุณอ้ำด้วยนะคะแม่อาจกับลูกไสว่าซั่น คิมจอมมึนกับบ้านนาฟ้าใสแม่อาจคนสวยสวัสดีจ้าอ้ำรับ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  แม่อาจคุณอ้ำสวัสดียายอาจกับสวัสดียายไพ่แม่อาจกับสวัสดียายไพ่มาใหม่เด้อว่าซั่น โอ้ยบ่ไปแล้วเนาะไปดูก็ขี้คร้านเที่ยวทาง <coughs> ไปลำไรหลาย ไปซุมื้ออยู่เดะล่ะ สั่งขี้มูกก่อน รถเมล์สิมาแล้ว สาวตุ้มก็สิอำลาพาจาก สำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว <laughs> อีให้บล็อก บ่นี่ตัวป่วน อย่าไปบล็อกเขาเถาะสาวตุ้มสิจัดการเองดอก ไป ขอบคุณไทยแลนด์ขอบคุณคุณอ้ำขอบคุณยายไปขอบคุณแม่อาจขอบคุณ เอ่อ คิมจอมื่นค่อยเสียค่อยบานค่อยแข็งเงือก เอ่อผู้ใดอีกกระท่อมพินแค้น บ้านหน้าฟ้าใส ตกผู้ใดกะ จังว่ากันรถเมล์มาแล้ว <laughs> อำลาพาจากกันเด้อมึง หมอดโทรศัพท์หมอดโทรศัพท์โบกมือบ๊ายบาย